เจอช็อตเด็ดในงานครับเพื่อนๆโอ้ ติดเทอร์โบนะครับผมหางลึงลมนะครับของช่างเต็กนะครับ นู่นเลยนะครับกำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมา ให้มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมโอ้ติดเทอร์โบมาด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับเดี๋ยวถามเจ้าของดูนะครับ เอานะครับ โอ้ เทเลอร์ก็น่าจะทำเสร็จด้วยนะครับนี่ทำเองนะครับที่อู่ โอ้ยหอนด้วย ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสอบถามเจ้าของหน่อยโบอะไรครับนี่ เทอร์โบของอะไรครับ
อะไรนะ
เทอร์โบของอะไร
ของดีแม็กครับ
ของดีแม็กเลย มันแรงดี
2500ดีแม็ก 2500
เครื่อง 2500มันแรงดีกว่าเดิมไหมครับ
ฮะ
มันแรงดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่ามันไม่หมด
อ๋อมันไม่หมด
ช้าหมด
โอ้ โอ้หอนดีด้วยนะครับ วีดีนะครับวีดี อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหม ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
เองหมดเลย
ใครสนใจก็มาได้นะครับโอ้ช่างเต็กกันพร้อมนะครับ
หาคู่ไหม
หาคู่
หาคู่ไหมล่ะ นี่เอาไหม
<laughs> ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเจ้าตัวน่ะ กระบะก็เพิ่งเสร็จนะครับผม ส่วนเทอร์โบก็ขึ้นเองนะครับ
อยากใส่พานไหมล่ะ
ไม่รู้ครับ หมดประมาณเท่าไหร่นะนี่หมดประมาณเท่าไหร่ครับ
โบเหรอ ประมาณ 7-8 พัน โบเอามาถูมันทำเองหมดมันหมดไม่ถึง 5,000
หมดประมาณ 5,000
ถ้าไม่ทำเองก็ประมาณ 8-9 พัน มันร้อนมันต้องหาอินเตอร์ด้วยดิ
อ๋อต้องหาอินเตอร์ช่วย
ร้อนมาก มันร้อนกับเครื่องบนนี้
อ๋อ ถ้าได้อินเตอร์มาใส่ด้วยก็น่าจะลดความร้อนได้เนาะ
หาอยู่
อืม
ถ้าใส่กองเกวียนมันจะเสียงดีกว่านี้อีก
อืม
ฝนตกกลัวฝนตกเลยไม่ใส่มา
นี่นะครับก็เจ้าของนะครับผม ช่างเสกกันทอมนะครับ รับทำอะไรบ้างนี่
ฮะ
รับทำอะไรไม่รถไถนี่ พวก
ใส่สปริง วาล์วภาวนาน่ะ
อ๋อสปริงบาร์สปริงมานาเทอร์โบ
ระบบแค่นั้นแหละยังไม่ได้ทำอะไรเยอะรองบก่อน
ครับ ตัวนี้ก็เทเลอร์นะครับ
เสร็จใหม่ๆเลยงานแรกเลย
งานแรกคันแรกด้วย โอ้
ทาสีไม่แห้งเลย
<laughs> เทเลอร์ก็เพิ่งเสร็จนะครับผมก็โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผมสวัสดีครับ